ตอนนี้ก็ถ่ายรูปอยู่นะคะ
สวบกระสวบกระซาบกระซาบ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ Khaimookmellow นะคะ วันนี้เราจะมาทำ vlog นะคะ ไปเที่ยวพัทยา โดยคลิปนี้นะคะ เรามีคนมา featuring ด้วยนะคะ นั่นก็คือตึดึง
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะเป็นเอ่อสองสาวของเรานะคะ ซึ่งเพื่อนเนี่ยก็คือว่าอยากกินยำแล้วก็เลยจะพาเพื่อนมากินยำแค่นั้นเลยไม่มีอะไรที่แบบเห็นแต่งตัวมาเยอะๆนี่คือไม่ไม่มีอะไรกินย
ไปกินอะไรไม่ได้จองด้วยไม่ได้บังเอิญทุกอย่าง
เป็นเป็นการว่าอืมไปกินยำใด ๆ เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ที่น่าสนใจในพัทยาบ้างเนาะไปกันเลย
สักพักครู่
จ้าจ้าจ้าหล่อเล่น
ตกใจ
ให้กูทำ โอ้ว้าว ตอนนี้ก็ถ่ายรูปอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Papa Beach แล้วทุกคนคือว่าคิวเยอะมาก เราจะต้องเข้ามาแล้วก็จองคิวก่อนนะคะ เขาก็จะมีตรง reception เนาะ แล้วก็เราก็จะจองคิวเสร็จแล้วก็ยืนรอ ซึ่งก็มาถ่ายรูปรอข้างหน้า คนก็เยอะเหมือนกัน แล้วแดดก็ร้อน อันนี้นะคะก็ได้ที่นั่งแล้วแบบว่าเป็นวิวเอยอะไรเอยแล้วเราก็จะมาเลือกเมนูนะคะ ซึ่งเพื่อนก็กำลังแบบเลือกอยู่ก็หนึ่งคนนะคะ ต่อหนึ่งเมนูเนาะบรรยากาศในร้านก็จะแบบว่าเป็นแนวแบบ tropical หน่อยๆ สวยดีคือแสงสวยมากวันเนี้ยแบบไม่ได้ร้อนขนาดนั้น ทั้งที่ตอนเนี้ยเป็นเวลาประมาณแบบเที่ยงเที่ยงเนาะ
แดดมันลงแบบพอดีให้น้ำทะเลแบบเป็นสี ดูสิ
สวยมากใช่
ตัดแบบฟ้าฟ้าเลยอะ
ใช่จ้ะ
ระหว่างรอมึงวนไปถ่ายรูปได้นะ ฉัน
มันร้อนไงมึงก่อนก็ได้
ฉันเฝ้าให้ ฉันเฝ้าให้ได้
ร้อน
แต่รอนะถ่ายสวยนะ
อ่ะ
คือคือแสงดีก็จริงอะแต่พวกเราหยีตากันแบบ
นี่มาแล้วนะคะ อาหารของเราแล้วก็อะไรเอ่ย Camera is first
โทรศัพท์มันมืดขึ้นอะ
เอามาชิมหน่อยได้ไหม
ได้เหมือนลูกอมฮาร์ดบีทอะ
อืม
ใช่ไหมเหมือน
เหมือนลูกอมฮาร์ดบีท
ของเธอเป็นไง
เหมือนเดิมชิมชิมเอ่อก็ อร่อยดี
ไม่รู้สดชื่นอ่ะ
อันนี้แบบลืมคนเลยตัดเอาขึ้นมามีแต่โซดา
ใช่เมื่อกี้ดูดขึ้นมาเจอแต่แบบ
อันนี้มัน เหมือน เสาวรสเลยอะ อันนี้เราก็จะลงไปถ่ายนะคะ ข้างล่าง แต่ว่าตอนนี้คือแดดไม่มีแล้ว ฝนเริ่มจะมาแล้วนะ คุณได้รับฝน ดิฉันได้รับฝนลงมาแล้วนี่ ก็มารอต่อนะคะ รังนก กัน มีประมาณสามรังนะทุกคน แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น โซนแบบว่าเทศกาลที่เขาจัดเอาไว้ ช่วงนี้มันจะเป็นแบบปาร์ตี้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย เป็นเปลือกหอยบาบาบานะคะ โอเคค่ะ ก็กลับถึงรถแล้วนะคะ แบบว่าไปถ่ายรูปตั้งแต่ช่วงประมาณแบบเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะ คือแบบร้อนมากๆ ถ่ายตั้งแต่แดดแรงมากจนฝนจะตก แล้วก็ตอนนี้แดดเริ่มแบบเบาลงแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางเข้าที่พักนะ ดูหน้า คือแบบว่าเหมือนใช้ cushion ที่ฉ่ำวาวที่สุดแต่ว่าไม่ใช่เลยจ้ะ ก็คือถ่ายรูปตากแดด อันนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรจ๊ะแพง
เขาตาโลค่ะข้างในมันจะเป็นรางรถไฟเป็นทางเข้าคาเฟ่ได้อีก
โอ้แต่คือว่าตรงเนี้ยคือว่าจากที่เห็นอะคือของกินเยอะมาก
จริง
ฝนก็มีความครึมๆนิดนึงนะทุกคนมันก็เลยจะมืด
ใช่ ยำ ใช่มันแบบของกินตลอดสายแบบร้านจิ้มจุ่มหมูกระทะแบบเด็ดๆซ่อนอยู่ในนี้เยอะมากนี่คือร้านข้าวที่เราจะกิน
ๆนี่นะคะ
นะเธอก็จะลงไปสั่งกันแต่ว่าฉันจะต้องไปหาที่จอดก่อน
โอเคโอเค อันนี้นะคะ แล้วก็มาที่ทะเลข้างหน้าที่พักนะ แบบว่ามาถ่ายรูปเพิ่มตอนที่พระอาทิตย์กำลังจะตก แต่คือว่าตอนนี้มันตกไปแล้วแล้วเราก็ลงมาแบบเย็นค่อนข้างเย็นเพราะว่า
แต่มันไม่เห็น ไม่เป็นไรเหมือนใส่เสื้อไว้ข้างในอ่ะ
มัวแต่พัก
หมูยอไข่เค็มไม่ล้าหอยแครงไม่ล้ากุ้งทูโทนไม่ล้าค่ะปูม้าล้ากุ้งแก้วและรวมเวอร์ไม่ปลาร้าเพิ่มเติมเผ็ด
โหใหญ่มาก
เออแล้วเรื่องนี้ไป
อืม บ้ามาก อร่อยอร่อย
อร่อยถ่ายตอนกิน
อืม กระเทียมอร่อยมาก กระเทียมคือไม่ไหวเลยอร่อยมาก
กินกับน้ำอย่างเดียวยังอร่อย
ดูความใหญ่ของกุ้ง
เอาบนชนก่อน
นี่คือแซลมอนนะคะ
เอาไป น้ำยำ
ที่ใหญ่มากต้องพับ
เนี่ยเร็วเดี๋ยว ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่พัทยาเหนือนะคะ พัทยาเหนือเนี่ยก็จะเป็นโซนประมาณนี้ระหว่างเขตเริ่มต้นหาดนะคะ ไปจนถึงท่าเรือแหลมบาลีไฮนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือที่ไว้ลงเรือไปตกหมึก ลงเรือไปเอ่อล่องกลางทะเลหรือว่าไปปาร์ตี้ไปอะไรแบบนี้นะคะ บนเรือยอชต์หรือว่าเรือใบอะไรก็คือเล่นตรงนี้หมดจะไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำเพราะว่าเรือมันเยอะ ส่วนมากเราจะนั่งพักผ่อนนะคะ เราก็จะแบบเต็มไปด้วยโรงแรมสสถานที่แสงสีเสียงต่างๆนะคะ ไปจนถึงนู่นเลยตลาด Walking Street นะคะ
อันนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ ข้างหลังนี้ เดี๋ยวจะชิมนะคะทุกคน คืออร่อยมาก มันจะแบบกรอบนอก นุ่มในแล้วข้างในคือแบบฉ่ำเนยมาก คือดูทุกคนแบบ และแอลมอนด์คือแบบมาเต็มๆนะจ๊ะ คืออร่อยมากแนะนำมาร้านนี้ก็ต้องกิน นี่คือสภาพนะคะ อันนี้อร่อยมาก คืออร่อยจนแบบว่า ซื้อกลับบ้านกันอย่างนี้เลย อร่อยจริงๆแนะนำเลยนะคะ
สุดปัง กวางหลังที่รัก <laughs>
คือที่เนี้ยแบบบรรยากาศในการถ่ายรูปคือดีมาก แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะนะคะ
จะพาไปดูด้านข้างไหมถ้าสมมติว่าแบบ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูข้างๆนะคะ
คือทางฝั่งนู้นนะจะเป็นที่จอดรถ
อ่าใช่
แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็น
ตรงนี้เป็นข้างๆ คือแบบมีมุมโล่งๆให้ถ่ายเยอะมาก แต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่ชอบความแบบจอแจของแบบ เน็ตไอเยอะๆนะคะ ก็ที่นี่ก็เหมาะมาก เพราะว่าอาหารอร่อยจริง
จริงๆที่นี่มีสองสาขานะคะ อันนี้คือสาขาเขาพระตำหนักค่ะ
ๆอ่า
มันจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่นาเกลือนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยสาขานี้จะใหญ่กว่า ก็คือเหมาะสำหรับแบบนั่งกินนานๆอะไรอย่างเงี้ย
คือบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะทุกคน แล้วร้านก็ใหญ่นะ แบบคนจุคนได้เยอะอะ แล้วจะคือแบบจะบอกว่าอาหารอร่อยมากจริงๆอ๋อ <laughs> ชน
เกิดการบัมกันด้านหลังค่ะ
ชนกล้องนะคะ
บัมกันด้านหลังนะคะ คือไม่เขาไม่พอใจอะไรหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่บ้านแพงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับทริปพัทยานะคะ ครั้งหน้าเนี่ยจะไปเที่ยวไหนอีกต้องติดตามนะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย กลับมา
แท็กมาด้วย
เราก็มากิน
เฮ้ยทำไมเร็ววะ
หมูกระทะ ร้านโปรดน้ำจิ้มคือแบบ
เออขอร้านข้าวต้มอ่ะ
โอ้โหคือ
นี่ค่ะ
อื้อหือ
ยอดไปเลย เนี่ยเจ้านายด้านหลัง